ดูการแก้ไขไอ้ ปวดข้างขา นอนแบะขาอย่างนี้นะ ตรงนี้มันจะมีมุม เราจับแบะขาแล้วก็เราขยับขาอย่างนี้ดู กดอย่างนี้ลง จับไปนะเราก็กดจับกล้ามเนื้อไว้ เนี่ย เจ็บไหม เนี่ยมันจะเป็น กดลงอย่างนี้นะขาอย่างนี้
เจ็บ
จับไว้ ไม่ต้องกดแรงนะค่อยๆทำ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย แบะลงข้างล่าง นะ Iliotibial band friction ก็คือมันเสียดสีซินโดรม เนี่ย ตรงนี้ key point มันเลยเนี่ย ฝึกกดดู กดเบาๆนะครับอย่ากดแรงมันเจ็บมากมันจะนี่มีปูนเกาะด้วย สักประมาณ10 ครั้งอ่ะ เนี่ยโหหินปูนเกาะ จับเฉยๆนะเนี่ย มือข้างบนจับไว้เนี่ยแต่จับเจอหินปูน ไล่ขึ้นมา โอเค